เรามาอยู่ที่ศาลหลักเมืองเดิมศาลหลักเมืองเก่าจังหวัดนนทบุรี ซ้ายมือของผมเนี่ยที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือเป็น หัวจระเข้นะครับ ถ้าพูดถึงจระเข้กับความเชื่อ
ทำไม
ของคนโบราณเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคนสายมูโบราณเนี่ย เขาเขาจะเชื่อกันว่าจระเข้เนี่ย เป็นสัตว์น้ำนะครับเป็นสัตว์ที่บางคนจะเรียกว่าพญากุมพี เป็นสัตว์ที่มีฤทธิ์นะครับ สมัยก่อนเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องลี้ลับเนี่ย คนสมัยก่อนเราจะทราบเลยว่าเขาจะ ศึกษาในเรื่องของคาถาอาคม ซึ่งบางคนเนี่ยศึกษาคาถาอาคมเนี่ยสามารถที่จะแปลงกายไม่ว่าจะเป็นเสือหรือเป็นจระเข้ได้ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า พระเกจินะครับหรือว่าอาจารย์จอมขมังเวทเนี่ยนะครับในสมัยโบราณเนี่ยเขาจะมี ในเรื่องของ คาถาคมในการที่ แปลงกายนะครับเป็น จระเข้หรือเป็นเสือนะครับอันนี้ก็คงจะสายมูที่ ศึกษาทางด้านนี้ก็คงจะทราบๆกันมา ถ้าพูดถึงเครื่องรางในเรื่องของจระเข้แล้วเนี่ย คนสายมูเราจะเชื่อกันว่าใครที่บูชาเครื่องราง ที่เป็นรูปจระเข้นะครับหรือพญากุมพีเนี่ย เขาเชื่อว่าจะเป็นการดึงดูดในเรื่องของทรัพย์ ได้ดีที่สุด นะครับ สำหรับ เครื่องรางเนี่ยนะ กับคนไทยเราเนี่ยกับความเชื่อเนี่ยมีกันมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลละนานมาก ซึ่งเครื่องรางของขลังเนี่ย ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยมันจะแยก จะแบ่งแยกกันไปนะครับ อย่าง ถ้าเป็นในเรื่องของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นพวกแร่ศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของ ไม้ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าท่าเกสิทธิ์ซึ่งคนโบราณเนี่ยเขาจะเชื่อว่าเป็นของทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวมีเทพเทวาคุ้มครอง แต่อีกประเภทหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นในเรื่องของการเสกเป่า นะครับ ก็คือการทำเป็นรูปเหมือนนะครับพระเกจิในอดีตหรือเป็นพระพุทธรูป แล้วก็ทำด้วยโลหะ แล้วก็มีการเสกเป่าในเรื่องของคาถาอาคมเพื่อให้เกิดความขลังและความเข้ม ความศักดิ์สิทธิ์ของพุทธคุณเนี่ยเข้าไปอยู่ด้านในของ วัตถุมงคล อีกแบบหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องของจิตวิญญาณ นะครับ จิตวิญญาณก็จะมีจิตวิญญาณสายพายนะครับ แล้วก็ จิตวิญญาณที่เกิดจากอาถรรพ์ พวกผงอาถรรพ์ต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย สายมูอย่างพวกเราเนี่ยนะครับที่ชื่นชอบเนี่ย สามารถที่จะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ได้ เพียงแต่เราต้องรู้ก่อนว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะบูชานั้นเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วมีตรงไหนที่เหมาะสมกับสายมูอย่างอย่างพวกเรา บางคนเนี่ยนะครับเท่าที่ประสบการณ์เนี่ย ที่ผ่านมานะครับ บางคนยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเราเนี่ยเหมาะสม หรือควรจะบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชนิดไหน บางคนบอกว่าใครว่าดี ฉันมีหมดนั่นคือหมายความว่าทุกคนน่ะแสวงหาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะมาช่วยให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้น แต่บางครั้งสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของขลังที่ตัวเองที่เราได้มาเนี่ย มันไม่ได้กลับมาช่วยตัวเราอย่างแท้จริง บางครั้งเนี่ย บางอย่างเนี่ยมาสร้างปัญหาให้เกิดเกิดขึ้นกับตัวของเราด้วย ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเครื่องรางของขลังหรือสิ่งเสริมเนี่ยดีจริงนะครับเพียงแต่เราหาสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้เหมาะสมกับตัวเรา ซึ่งในคลิปต่อๆไปเนี่ยนะครับผมจะมา บอกในเรื่องของสายมูที่มีการทักมาถามนะครับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาอยากจะทราบหรือว่า ธาตุกายสิทธิ์ที่เขาอยากจะทราบเนี่ย มันมีที่มาที่ไปอย่างไร ซึ่งต่อไปเนี่ย เราเราบอกเลยว่าใครอยากจะทราบนะครับในเรื่องของ โดยเฉพาะในเรื่องของธาตุกายสิทธิ์เนี่ย สามารถทักมาทางช่องของแม่นาคออนไลน์หรือทางเพจของทางบ้านบุญตาได้ ซึ่งเราจะนำ สิ่งที่คุณอยากรู้เนี่ยนะครับ มามาบอกเล่าในคลิปต่อๆไป ซึ่งตรงนี้อยากจะฝากสายมูว่า ของศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาติมีจริงนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องหาสิ่งเหล่านี้ที่เหมาะสมกับตัวเองที่สำคัญเนี่ยณวันนี้ของปลอมของเลียนแบบมีมาก นะครับขอให้เลือกจากสถานที่ที่เชื่อถือได้เท่านั้น แล้วก็ขอฝากนะครับ สิ่งดีๆให้กับสายมู รุ่นใหม่ๆนะครับโดยการที่พวกเราเนี่ยที่ได้รับชมรับฟังทางช่องแม่นาคออนไลน์เนี่ยช่วย กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเปิดช่องทางให้สายมูรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้รับฟังสิ่งดีๆที่มีสาระนะครับ ซึ่ง ตรงนี้อยากจะฝากให้สายมูรุ่นใหม่ที่ กำลังศึกษาหรือจะเข้ามา หาของที่เหมาะสมกับตัวเองเนี่ยได้รับ ทราบถึง ข้อมูลนะครับหรือว่าสิ่งดีๆเนี่ยทางช่องต่อไปด้วยนะครับอันนี้ขอฝากสายมูด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ขอยืนยันนะครับว่าธาตุกายสิทธิ์เนี่ย ราคาไม่สูงนะครับ แล้วราคาที่เป็นราคาที่บ้านเอ่อคนมีรายได้น้อยเอื้อมถึงซึ่งเรายืนสโลแกนตรงนี้ มานานกว่าสาม สามสิบปีแล้ว นะครับ ต้องบอกเลยว่าของดีเนี่ย มันไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องมีราคาที่สูงเสมอไป สิ่งที่บ้านมุนตาที่เรานำมาเนี่ยคือเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งคนมีรายได้น้อยเนี่ยสามารถสัมผัสได้แน่นอนอันนี้ก็ขอยืนยันด้วยนะครับ